เราจะมาเล่น map กระโดดกันอีกแล้วนะครับ map นี้ ผมจะมาเล่น map ที่ชื่อว่าหลังจากที่ไม่ได้เข้า Mini World ตั้งนาน map นี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือนี่เลย Parkour Room 2คนไทยสร้างโดยแยมโรนะครับมาเดี๋ยวเราไปเข้าไปเล่นกันเลย โอเคเข้ามาแล้ว มาอ่านสิ สวัสดีครับนี่คือ map Parkour 2ของผมขอให้สนุกหัวร้อนโว้ยโอ้โห นี่เขาต้องหัวร้อนขนาดไหนเนี่ยมันต้องยากแน่ๆเลยเขาบอกว่าหัวร้อนโว้ยมา ขึ้นข้างบนเลย แบบนี้โคตรสวยงามทุกคน save มา เรามากระโดดกันเลยทุกคน การกระโดดกะเอาไว้ว่าเราจะกระโดดยังไงมา save แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลือกทางที่กระโดด เราจะเลือกกระโดด มา ผมจะบอกให้นะครับผมทำช่อง TikTok นะที่ใครอยากไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำช่องนะครับภายหลังนะครับเดี๋ยวนี้ทำคลิปกระโดดไปก่อน มีนุกกับปูทางนี้ง่ายเกินไป ผมเลิกกระโดดทางง่ายกันเพราะผมโดดไม่เก่งนะกระโดดนะ อันนี้มีทางนูบแต่ว่าเราจะไปทาง คนเทพเพราะฉะนั้นนี่ เราจะกะระยะเวลาตอนวัน6เลย อึ๊บไม่อู้ตก ตายอีกแล้ว โอเค กระโดดแล้วมากด save เลย โอ้ด่านนี้มันเป็นขนมปังมันเป็น ลูกอม candy นะครับก็กระโดดไปเลยเนาะ อย่างง่ายนี่ด่านนี้ทุกคน โอเค มา save เลยทุกคนอันนี้มันเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้ทุกคน มันก็ต้องกระโดดไปตาม อัธยาศัยนั่นแหละทุกคน ด่านนี้มันเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้ทุกคนไม่ save ไม่ใช่ตก คือจะบอกให้ด่านมันต่ำเกินไปเนาะ พื้นที่ด่านมันจะต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายาม กระโดด นี่ มาทุกคน มา โอ้ มา ทุกคน ดูสิ ถอยชั้นเลยทุกคน แล้วครั้งนี้มันลง ขออย่าครั้งนี้อย่าตกขอไอ้ครั้ง นี้อย่าตกก็พอมา กระโดด เซฟก่อน ทางนี้มันดูน่าสนใจอันนี้ทางนูบเนาะ ทางนี้มีบันไดแล้วก็ต้องปีนบันไดขึ้นไป ทางนี้โคตรง่ายอ่ะคุณ ว่าโอเคเซฟ ทางนี้ให้ปีนกระจกขึ้นไป อันนี้มันอาจจะง่ายๆนะแต่ ตกอีกแล้วแต่ว่าผมเคยเล่นนะด่านเนี้ย แบบ แต่ผมเคยเล่นนะด่าน คือจริงๆแบบนี้ผมเคยเล่นนะด่านเนี้ยมันต้องกดย่องทุกคน มันต้องพยายามกดย่องนะครับ มันต้องพยายามกดย่อง อ่อนนะครับโอเคโอ้ย save ก่อน มา กระโดดต่อ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ข้างในมันเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ เข้าไปนะครับ มา โอเค save ไปทุกคน เข้า ข้างในเลยทุกคนมา save หัวทำไมมันร้อนจัง โอ้โห หัวมันไม่ร้อนหรอกนะทุกคน โอเค ก็กระโดด ตกอีกแล้วด่านนี้มันชอบตกทุกคน จะบอกให้ด่านเนี่ยมันก็ง่ายอยู่นะ มา หลังจากนั้น เราก็กระโดดเพราะว่า นี่กระโดดแบบสุดๆเลยเพราะว่า เหมือนว่าตรงนั้นมันจะ นี่ดรอปของไว้ นี่วางเสร็จแล้วไป นะครับที่ผมไม่ได้ลงน้ำเพราะว่านี่ไงมันสูง2บล็อกแล้วมันโดดไม่ได้นะครับ ดู มันสูง2บล็อกแล้วมันโดดไม่ได้นั่นเอง มากระโดดนะครับ เขามีทางนูกับทางโปรด้วยนะครับ แต่ทางนี้มันดูน่าสนใจว่ะทุกคน คือจริงๆอ่ะมันควรจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็นทางยาก เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราโดดทางนูบดีกว่าทุกคน แม่ใครล่อง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห ไปถามเรื่องคนร้องเลย อย่าพูดอีสานออกมาเลยทุกคน โอ้โห ไม่น่าไปพูดเลย บายทุกคน โอ้โห เก็บดาวเพื่อเป็นการชนะ เย้ ชนะแล้ว ก็ผมก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากดูคลิป Mini World ของผมเองก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ